วันนี้เราอยู่กับช่วงเล่นไปเรื่อย ซึ่งผมจะนำเกมที่น่าสนใจ มาอัดลงให้ทุกคนดูกันนะครับ เกมนี้ผมเจอจากโฆษณาใน ยูทูบ นะครับ วิธีการเล่นนำไอเทมใส่กระเป๋า อัปเกรดไอเทมโดยการนำไอเทมสองชิ้นมาผสมกัน ซื้อความสามารถพิเศษได้ที่ร้านค้า ผมสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เกมจริงน่าจะเข้าใจง่ายกว่า คลิปนี้ผมตั้งใจอัดมากเลยนะครับ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะตอนนี้ผมร้อนมากๆเลย ผมเปิดพัดลมไม่ได้ ไม่งั้นเสียงรบกวนจะเข้าเข้าไป <coughs> เสียง เสียงรบกวนจะเข้าคลิปไปนะครับ ก็เกมนี้ก็เล่นชิวๆไปนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คือ ผมก็จะเล่นไปชิวๆนั่นแหละครับ ช่วงนี้เครียดนิดหน่อยเลย หาเกมอะไรแบบนี้เล่น ก็ประมาณนั้นแหละครับ คุณภาพคลิปช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะผมนึก นึกไอเดียดีๆไม่ค่อยออก แต่ผมก็จะพยายามทำสุดฝีมือนะครับ โอเคครับ เข้า เข้า เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ ก็เล่นไปอย่างนี้เลย ไม่น่าจะต้องทำความเข้าใจอะไรมาก เล่นง่ายๆ ผ่านด่านไปเรื่อยๆ เกมนี้เล่นโดยการนำ นำไอเทมสองชิ้นมาผสมกัน แล้วก็อัพไปเรื่อยๆ เพื่อจัดการศัตรู คอนเซปต์ง่ายๆ แต่ก็สนุกอยู่พอสมควร เหมือนจะเป็นเกมที่เบาสมองนะครับ แต่เล่นจริงนี่ก็ เล่นเล่นไปไกลๆนี่ก็แอบยากอยู่นะ ไอเทมเกมนี้ก็จะมีสามแบบนะครับ มีอาวุธ ไอเทมหลักๆนะครับ มีสามแบบ มีอาวุธ มียาฮิลกับโล่ อาวุธก็ตามชื่อนะครับ มี damage กับระยะเวลาในการโจมตี ส่วนโล่ก็ ก็คือเป็นหลอดเลือดสำรองแล้วกันนะครับ พวกไอเทมที่เพิ่มโล่ก็จะทำให้เราได้รับโล่มาตามระยะเวลาที่กำหนด เวลาศัตรูตีเข้ามามันจะโดนโล่ไม่โดนเลือดโดยตรงนะครับ จนกว่าโล่จะหมด ส่วนไอเทมฮิลก็คือถ้าเลือดเราลดมันก็จะฮิลให้นั่นแหละครับ ก็มีสามอย่างประมาณนี้ มันจะมีไอเทมอยู่กี่ประเภทนะเดี๋ยวก่อน มีไอเทมธรรมดา ไอเทมระดับโหด ไอเทมระดับโหดก็จะเรืองแสงนะครับ ส่วนมากก็จะโหดกว่าไอเทมธรรมดานิดหน่อย แต่ไอเทมระดับสองดาวนี่ก็จะโหดกว่าธรรมดา ไอเทมระดับโหดด้วยซ้ำนะครับ แต่ไอเทมระดับโหดก็ตามนั่นแหละครับ มันคือมันจะโหดกว่าถ้าอัพถึงขั้นสาม เกมนี้จะไปตันที่ขั้นสามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพราะช่วงนี้ผมก็รู้สึกเหนื่อยๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็มันมีไอเทมระเบิดนี่ถ้าจำไม่ผิด มันน่าจะโจมตีเป็น เป็นวงกว้างนะครับ อืม ผมก็จะพยายามชวนคุยให้ได้มากที่สุดแล้วกัน เพื่อไม่ให้คลิปมันน่าเบื่อ เอ่อ และหน้าร้านค้านี่ก็จะเป็นความสามารถพิเศษนอกเหนือจากไอเทม ตอนนี้ผมกำลังสงสัยอยู่นะครับว่าไอ ไอ ไอนี้มันคืออะไร ถามว่าเราจะเติมไหมก็ไม่ อันนี้คือผมเสียดายมากเลยคือ ผมหลุดนะครับ มันก็ไม่เชิงว่าหลุดอะ แต่กดเข้าไปที่หน้า หน้านี่ผมงงมากเลย ในตอนที่ผมอัด อันนี้ผมคิดว่าผมจะรอดนะ ตั้งแต่เล่นเกมมา ไม่ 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 ไม่เคยรู้สึกแย่เท่านี้มาก่อนเลย ผมจำผิดอัน ผมนึกว่าจะตายเพราะสลามมันด่านแรกซะแล้ว แล้วก็เกมนี้ก็คือแนะนำว่า ถ้าสมมติว่าไอเทมที่เราหยิบมาแล้ว แล้วเราวางทิ้งไว้ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยน ให้กดไปด่านถัดไปเลย ไอเทมนั้นจะถือ จะ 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 จะโดนขายไปนะครับ จะถือ <laughs> เนี่ย ถ้าเรากดไปด่านถัดไป ไอเทมที่อยู่ในนั้นมันจะขาย แต่ถ้าเรากดเปลี่ยนนี่คือไอเทมมันจะไม่หาย เอ้ย มันจะไม่ขายนะครับ ผมทำผิดพลาดไปแล้วรอบนึง ขวดน้ำนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันคือยาฮิวหรือว่าโล่ป้องกัน แต่ที่จริงแล้วมันคืออาวุธนะครับ คุณเคยได้ยินไหมปาหัวใส่ เอ้ยไม่ใช่ปาหัว ปาขวดใส่หัวอะไรประมาณเนี้ย มันก็น่าจะเล่นเล่นประมาณนั้นแหละ เนี่ยจังหวะนี้ คือผมว่า ถ้าจำไม่ผิดผมว่าจะขายที่พวกนี้นะ เหรียญนี่ผมผมไม่มั่นใจน่าจะเพิ่มเหรียญทุกๆยี่สิบห้าวินาทีละมั้ง สองจุดห้าวินาทีนี่ฮะ นี่ในจังหวะนี้เลย ผมคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนไอเทมมันจะขายให้แต่ไม่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไอเทมไอเทมที่ว่าอยู่ในสล็อตก็คือจะหายไปเลยนะครับ ไม่ได้เงินด้วย แนะนำว่าถ้ามีไอเทมเยอะๆ ให้กดไปด่านถัดไปเลยไอเทมจะโดนขายไป ถ้าไม่มีไอเทมนี้เราค่อยกดเปลี่ยนก็ได้ จะได้ไม่เสียดายเหมือนผม เกมนี้เล่นจริงก็สนุกอยู่นะ พอสมควรเลย แต่เอามาพากย์นี่ก็ ถือว่ายากเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษ มันเป็นเกมแบบ casual ใช่ไหม เขาเรียกว่า casual เกมชิลๆสบายๆ แล้วก็ถ้าเราไปถึงเวฟที่กำหนด เราก็จะเจอบอสนะครับ บอสที่เจอถ้าจำไม่ผิดนี่ เป็นสลามละมั้งครับ นี่นะขวดไวน์ ผมนึกว่าเป็นไอเทม rare นะครับ ตอนนี้คือผมได้หอกกับขวานมาแล้ว รู้สึกเหมือนนักรบสปาร์ตายังไงไม่รู้ ไม่เดี๋ยวถือขวานนี่ต้องเกียวเมจากดาบพิฆาตอสูร พวกคุณดูตอนล่าสุดหรือยัง โคตรเท่ ผมว่าผมทำเอาผมอยากเล่นเอนโซใน อาร์ วี นะฮะ พี่แกโคตรเท่เลย โอเค นอกเรื่องกันมัน <coughs> นอกเรื่องไปนานแล้ว กลับเข้าเรื่องหน่อยดีกว่า ช่วงนี้ผมก็จะพยายามทำเล่นไปเรื่อยนะครับ เพราะว่า อาร์ วี นี่ คอนเทนต์ มันก็มีคนดูอยู่นะครับ แต่ผมอยากให้มี อยากให้มีความหลากหลายกว่านี้ อาร์ วี อย่างเดียวมันก็น่าเบื่อนะ ผมอยากหาคอนเทนต์อื่นอยู่ เกนชินนี่ก็ ผมกำลังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะลบไหม ช่วงหลังๆที่เห็นผมตัดวิดีโอไม่ค่อยดีมีเหตุผลอยู่นะครับ เนื่องจากเกนชินในเครื่องที่ผมโหลดไว้แล้วไม่กล้าลบสักที เพราะว่าเสียดาย แต่ตอนนี้ ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะลบหรือไม่ลบ เพราะว่าความจำเครื่องจะเต็มแล้วครับ ไม่งั้นก็ต้องซื้อเครื่องใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีตังค์นะครับ Zenless Zone Zero นี่ผมก็อยากเล่นนะ แต่แบบ ความจำมันมันไม่พอแล้ว ผมเลย ไม่อันนี้ แล้วก็แนวเกมพวกเกมแบบต่อสู้ที่ต้องใช้ใช้ฝีมือนี่ผมเล่นไม่เก่งเลย แล้วเมื่อเราผ่านด่านเราก็จะได้ เอ่อ คะแนนมาแล้วกันนะครับ เรียกว่าคะแนน มาสุ่ม perk ความสามารถพิเศษนอกเหนือจากในเกมนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพราะช่วงนี้ก็เหนื่อยฮะ เหนื่อย ไม่ถึงกับท้อฮะ แต่ผมจะพยายามสู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย